รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาชุมชนนะครับในหลาย ๆ หมู่บ้านก็มีการพัฒนาต่อยอดกันมาอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ครับเราจะนำท่านผู้ชมไปดูชุมชนชุมชนหนึ่ง หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสระแก้ว ที่บ้านคลองอารางครับ บ้านแห่งนี้ครับ มีการรวมกลุ่มกันของชุมชน หาปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไข ร่วมกัน แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างครับทั้งในระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศครับ นอกจากนี้ครับยังมีเสน่ห์ความน่าสนใจนะครับในเรื่องของการเป็นชุมชนเก่า ในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ เรื่องราว อาจจะเป็นเชิงประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ ในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้แล้วก็มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ซึ่งในรายละเอียดเราจะมาติดตามกันในคุยหลังข่าววันนี้ครับ ผู้ใหญ่ครับถ้าพูดถึงหมู่บ้านคลองอารางนะครับ ในส่วนของกิจกรรม ชุมชนต่างๆ ที่เราได้เริ่มทำเนี่ยจริงๆเนี่ยในหมู่บ้านเราเนี่ย ได้ทำกิจกรรมของชุมชนเนี่ยมามานานขนาดไหนแล้วครับ
ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับในในในการขับเคลื่อนงานก็ตั้งแต่เป็นเยาวชน เข้ามาทำงานในหมู่บ้านนะครับพอเรียนเรียนจบก็
อืม
จบแค่ม สาม
ครับ
ก็มาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ไปทำงานบ้างนิดหน่อยทำงานก่อสร้างแล้วก็ กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ก็มาขับเคลื่อนงานเยาวชน คือในอดีตแล้วก็ คือในความตั้งใจก็อยากจะเห็น คนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยกันทำงาน แล้วก็มันเป็นบ้านเกิดของพวกเราด้วยนะครับก็มาชวนเพื่อนๆชวนเด็กๆในการขับเคลื่อนงานในหมู่บ้านหลักๆเลยก็เป็นงานเรื่องกีฬา งานเรื่อง ลดละพวกสิ่งเสพติดทั้งหลายนะครับ
อืม อันทีนี้จะพูดถึงตัวบริบทชุมชนหรือว่า
อืม
เอ่อความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ที่ผู้ใหญ่ได้สัมผัสแล้วกัน
ครับ
นะครับมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
คือเท่าที่ได้ฟังจากพ่อแม่เล่าให้ฟังนะครับในอดีตที่ผ่านมามันก็จะเป็น เป็นพื้นที่ที่มาจับจอง
ครับ
ในในหมู่บ้านเนี่ยเป็นพ่อแม่นะปู่ย่าตายายอพยพมามาจับมาจองในพื้นที่ นะครับก็ จะเป็นป่าเป็นดงดิบ นะครับการอยู่ก็จะลำบากในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่ก็มันก็ดีตรงที่มีเรื่องของการพึ่งพาตนเองในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืม
เรื่องของการอาหารการกิน นะครับ อพอช่วงที่ผม เติบโตมาเนี่ยครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศในเรื่องของความรุนแรง ในหมู่บ้านนะ ปัญหาเรื่องลักขโมยที่เห็นนะครับเวลาเราทะเลาะกันเราไม่มีเวทีพูดคุย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้ความรุนแรงโดยการ ยิงกันฆ่ากันตาย
อืม
เหล่านี้คือสิ่งที่มันสิ่งที่เห็นมานะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการคมนาคมพวกนี้มันก็ไม่สะดวกนะครับ เวลาเราจะออกไปทำภารกิจกิจกรรมต่างๆข้าง ในส่วนราชการเราก็จะลำบากมากในเรื่องของการเดินทาง นะครับ แล้วก็เรื่องของโรงเรียนถึงแม้โรงเรียนจะไม่ไกลนะจากจากหมู่บ้านไปก็ประมาณห้า ห้าหกกิโลแต่มันก็ต้องเดินไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเกิดความที่ การอยู่ค่อนข้างที่จะอัตคัด
อืม
นะครับในในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ พืชผลทางการเกษตรที่นี้ เวลาเรา ทำนาทำ ปลูกพวกมันพวกนี้นะครับข้าวโพดส่วนใหญ่ในอดีตจะปลูกข้าวโพดกันแล้วก็
เป็นก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวเนาะประมาณนั้น
ปลูกเพื่อเชิงเดี่ยวแล้วก็เวลาไปขายแล้วก็ไม่ค่อยได้ราคา
อืม
การเอาออกไปข้างนอกขายก็ต้องใช้เกวียนออกไปอันนี้คือภาพในอดีต ซึ่งเราเห็นแล้วมันก็ มันเป็นปัญหาที่ ความทุกข์มันเกิดขึ้นในในหมู่บ้านนะครับ
พอเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับมารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนี่ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
อืม เป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
นะครับก็
อืม
ก็สิบกว่าปีสิบหก สิบเจ็ดปีครับผม
กว่าปีนะฮะ แล้วทีนี้ในส่วนของเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสิ่งที่เราได้ขับเคลื่อนชุมชนแห่งนี้นะครับผู้ใหญ่ได้เริ่มทำงานในลักษณะไหนบ้าง
อืม อืม คือพอพอมีโอกาสนะพอมีโอกาส ก็ ชาวบ้านก็ คือส่วนราชการนะครับก็เห็นว่าหมู่บ้านมันมันไกลกันท่านก็แยกหมู่บ้านให้
อืม
แยกหมู่บ้านให้มีการปกครองก็คือ มีหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับชาวบ้านก็ ก็ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละนะครับก็พอเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่คือสิ่งที่ปัญหาที่เราเกิดเห็นผ่านๆมามัน
ครับ
เอ่อ คือทุก มัน เกือบทุกด้านในอดีตทุกทุกเกือบทุกด้าน
อืม
ก็เลยมาคุยกันว่า เอ่อเราจะแก้ไขปัญหาในเรื่องอะไรนะครับก็เรื่องแรกเลยก็ คุยกัน โดยการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน
ครับ
นะครับซึ่ง ก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ ก็ทำงานเกี่ยวกับภาคประชาชนอยู่บ้างครับแล้วก็ทำงานอยู่ กับส่วนราชการเป็นอาสาต่างๆก็ไปประชุมนู่นนี่นั่นมาก็พอจะมีข้อข้อมูลและมีความรู้เรื่องของการพัฒนาหมู่บ้านอยู่
ครับ
พอเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำพาชาวบ้านทำแผนพัฒนา
อืม
โดยมีส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นมหาลัยราชภัฏเป็น พัฒนาชุมชนเป็นอำเภอเป็นปกครองเป็นสาธารณสุขพวกนี้เขาก็มาช่วยกันไปเห็นความตั้งใจเราอยากจะพัฒนาหมู่บ้านคือส่วนราชการเนี่ยผมเชิญมาหมดแหละนะครับมาให้เป็นที่ปรึกษาหมู่บ้านในช่วงแรกๆนะ
อืม
เพื่อที่จะพัฒนาและไม่ให้มันตกหล่น อพอเราทำแล้วก็อยากจะเห็นผลไวๆหน่อย
ครับ
ก็คือถ้าถ้าส่วนราชการไม่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรเขาก็ไม่รู้จะมาสนับสนุนเรื่องอะไร
อืม
นะครับอันนั้นก็คือทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเลยเป็นเรื่องแรก นะครับโดยโดยก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็มีกลุ่มเยาวชนอยู่แล้วนะเขาทำเรื่องเยาวชนอยู่ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็กลุ่มอาสาสมัครอยู่ด้วย พอดีเยาวชนเขาก็ มาช่วยกันก็คือเป็นผู้เก็บข้อมูลเป็นอะไรช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านมันก็เลยไปไว นะครับเราหลังจากนั้นก็ทำพอทำแผนเสร็จมันก็ได้ ได้แนวทางที่ว่าหมู่บ้านคนดี วิถีออมชอมป่าพร้อมอนุรักษ์พิทักษ์ธรรมาภิบาล ร่วมสร้างบ้านน่าอยู่ฟื้นฟูประเพณีสุขภาพดีล้ำคำพ่อต้องพอเพียงอันนี้คือเป็นวิสัยทัศน์
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านเรานะครับซึ่งก็
อืม
ก็ยังทำไม่ คือทำครบทุกประเด็นแต่มันก็ยังไม่ถึงที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือความสุขของทุกคน นะครับคือถามในเวทีว่า พวกเราต้องการอะไร ชาวบ้านทุกคนก็สรุปแล้วก็คือต้องการจะมีความสุข ไม่ต้องมากเอาแค่มีความสุขในการอยู่ร่วมกัน
อืม ครับ
ก็เลยมาคิดร่วมกันก็คือว่าเราต้องทำเรื่องของคนดี นะครับหมู่บ้านคนดี วิธีออมชอมออมชอมก็คือตอนตอนแรกเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องออมเงินนะครับเป็นออมเรื่องของออมจิตใจ
ครับ
เพราะความรุนแรงเราไม่อยากให้เกิดขึ้นมีอะไรก็คุยกันออมจิตออมใจกัน
อ๋อ
ป่าไม่มีป่าในอดีตบนภูเขานี่จะเป็นภูเขาหัวโล้น นะครับไฟไหม้ทุกปี ก็เลยเราก็มาช่วยกันอนุรักษ์ป่าไว้ พิทักษ์ธรรมาภิบาลเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งพวกเราก็จะได้พบว่าไม่มีความเป็นประชาธิปไตยบ้างไม่มี ความเป็นธรรมอะไรพวกนี้ก็เลยใส่เรื่อง
ครับ
อพอดีมีเยาวชนที่เขามีความรู้เขาก็ใส่เรื่องธรรมาภิบาลลงไป
อืม
เสนอเข้าไปว่าอยากให้มันเป็นหมู่บ้านเรามีอะไรบ้าง นะครับมีให้มีความเป็นธรรมในการปกครองหมู่บ้าน ตอนนี้ถ้าเราอยากอยู่ร่วมกันเราก็ต้องมาพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน
ครับ
มาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านให้น่าอยู่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความพอเพียง ที่พวกผมในหมู่บ้านยกขึ้นมา เป็นแผนในการพัฒนาหมู่บ้านเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นสรุปสุดยอดรวบยอด ก็คือคำพ่อต้องพอเพียง นะครับก็เรื่องขับเคลื่อนกันมาทำแผนพัฒนากันมา
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกผมร่วมไม้ร่วมมือกันทำในหมู่บ้านแล้วก็กิจกรรมมันก็จะแตกออกไปหลายกิจกรรม
แล้วทีนี้ในเรื่องของการทำงานของคนหมู่มากที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยครับทางคลองอารางเองเนี่ยเรามีหลักอะไรในการทำงานเพราะว่าในการทำงานของคลองอารางที่ผ่านมาเนี่ยคือได้รับการยอมรับ
อืม ครับ อืม ใช่ครับอืม ครับ
ในในทั้งระดับจังหวัดระดับภาค
อืม
ได้รางวัลมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับอะไรเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้งานของที่คลองอารางเนี่ยครับประสบผลสำเร็จ
อืม คือกลไกสำคัญของการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยคือคือส่วนใหญ่เนี่ยคนทำงานเนี่ยก็เอาคนที่ สมัครใจเป็นหลัก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คนที่มาทำงานในหมู่บ้านก็เป็นคนที่สมัครใจเข้ามาทั้งหมด อันนี้คือถ้าเราได้ตรงนี้อันดับแรกนี่มันก็จะได้คนทำงานที่
ครับ
ที่มีความตั้งใจ นะครับ แล้วเมื่อมาทำงานแล้วมันก็ต้องมีมีความสนุกกับงาน แล้วก็มีแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้ทำได้คนเดียวเกือบทุกเรื่อง แล้วก็เวลาประชุมพูดคุยกันเราก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดมาก <laughs> ผู้นำให้ชาวบ้านก็พูดให้ชาวบ้านก็ทำแล้วก็เติมเต็มนะครับคือคือความเป็นประชาธิปไตยในหมู่บ้านนี่ มันมีมาตั้งนานนะครับเพียงแต่เราไม่ได้ฟื้นฟูขึ้นมาพอเรามาฟื้นฟูก็ทุกคนก็ ชอบ แนวทางประชาธิปไตยใช่ประชาธิปไตยที่มันกินได้จริงๆที่มันทำได้จริงๆแล้วก็เราก็ฝึกลูกฝึกหลานเวลาทำงานแล้วก็
ครับ
ยกมือ เสียงหมู่ข้างมากเราก็ทำตามเสียงข้างมากแต่เราไม่เคยลืมกลุ่มน้อย
อืม
เสียงข้างน้อยเราก็ไม่เคยลืม บางทีเสียงข้างน้อยเขาอาจจะมีเหตุผล ดีเราก็ทำ ตามได้แต่ขอให้มันได้ประโยชน์จากสิ่งที่ทุกคนเสนอมา
อืม
แล้วความคิดของชาวบ้านทุกคนเนี่ย ผมจะไม่เคยทิ้งใคร จะบันทึกไว้เวลาประชุมเราก็จะเล่าให้ฟังนี่คนนี้เสนอเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะได้ ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ได้ส่งไปถึงไหนบ้างแล้วอันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ส่งกับส่วนราชการ
อืม
ที่เป็นข้อเสนอของชาวบ้าน นะครับนี่ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งก็คือแผนพัฒนาหมู่บ้าน
อืม
คือถ้า ถ้าเราทำ ข้อเสนอของชาวบ้านเนี่ย ถ้าชาวบ้านทำเองได้ก็ทำเลยนะครับ
อืม
ทำเรื่องเช่นเรื่องขยะมูลฝอยเงี้ย
ครับ
เราไม่ต้องไปให้คนอื่นมาช่วยเก็บ เราต้องเก็บเอง
อืม
เราเป็นโรคใช่ไหมโรคที่เกิดจากการดื่มสุราเราก็ต้องลดการดื่มสุราลงงดการสูบบุหรี่ลง
อืม
มันก็ซึ่งผมก็หมู่บ้านผมก็ได้รางวัล ผู้ที่เป็นหมู่บ้านที่ปลอดบุหรี่ในระดับประเทศเหมือนกัน นะครับซึ่งก็มันก็อยู่ที่กระบวนการว่าเราทำอะไรไปบ้าง
อืม
เพราะทุกอย่างมันเริ่มเริ่มจากการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอนเริ่มจากความใจเย็นเริ่มจากกระบวนการต่างๆที่รับฟังให้ให้เยอะๆแล้วก็ข้อผิดพลาดมันก็จะไม่มี
หลังจากที่เราได้รับทราบวิธีการทำงานของชาวบ้านที่ชุมชนบ้านคลองอารางแห่งนี้นะครับ ว่าเขามีแนวทางในการทำงานของชุมชนอย่างไร ในลำดับต่อไปผมจะนำท่านผู้ชมไปดูในเรื่องของเรื่องราววัฒนธรรมของที่นี่ครับ ว่าสิ่งที่เขาสืบสานกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของการ เล่นผี ด้ง ผีด้งเนี่ยคืออะไรและเล่นอย่างไรไปรับชมกันครับ
การเล่นนางด้ง นะครับนางด้งเนี่ยก็เป็นการเสี่ยงทายหรือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ดั้งเดิมของคนโบราณเวลาเราจะดูว่าฝนฟ้าจะตกไหมหรือ มีพิธีไสยศาสตร์หรืออะไรพวกนี้เราก็ใช้เสี่ยงทายทางนางด้งกันนะครับพวกนี้ก็มี กิจกรรมหนึ่งที่หมู่บ้านเราฟื้นฟูขึ้นมา
แต่ก่อนแต่ก่อนบ่มีอันใดคันฮอดสงกรานต์มาบ่มีผ้าผ้าเล่นบ่มีดนตรีบ่มีหยัง ก็พาลูกหลานเฮ็ดนางโลงเอาเฮ็ดจังซี่ล่ะเต้นไปรำไปบ่ต้องมีแคนมีปี่ ตีปี๊บตีกระแปงจังซี่ล่ะบ่มีหยังแต่ก่อนมันทุกข์มันจนอยู่ยากบ้านนอกของนาเฮาบ่มีบ่มีแคนบ่มีหมอลำ บ่มีวิทยุบ่มีบ่มีโทรทัศน์ ฮอดสงกรานต์ก็เล่นนางโลมนางโลงนางลิงเล่นไปเล่นไปหยอกกันไปชาวบ้าน ลูกหลานผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็พาลูกหลานเล่น ก็มีแค่นั้นล่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เพิ่นว่าฝนตกฟ้าบ่ลงก็เฮ็ดเอาเอิ้นเอาเซิ้นเอาฝนตกหยังสงกรานต์ก็เฮ็ดไปก็ว่ามันดีก็เฮ็ดเอาถือโบราณ ประเภทนี้เราแต่คนแต่บ่แต่แม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ บ่มีวิทยุบ่มีโทรทัศน์บ่มีโทรศัพท์เบิ่ง คันมากันก็คุยกันเขียนจดหมายหากัน จดหมายหากันก็คุยกันให้ท่องจดหมาย คนแต่ก่อนยายเจ็ดสิบกว่าปีทำมาแล้วเราหกสิบกว่าปีพอยายสิบกว่าปีก็มาอยู่บ้านนี้ มาเรียนอยู่บ้านนี้อยู่บ้านมาพระผู้เฒ่าบ้านนี่ผ้าเฮ็ดผ้าเรียน บ่มีหยัง เรียนนั่งลงเรียนนั่งเล่นกันศึกษาเรียนเรียนเรื่องล่ม พวกผู้ชายก็เสิร์ช ก็อีจู เอาอีจูมาตั้งกับเสิร์ชกับพากันแล่นไปหาอันใดอยู่ไสไปเสื่องไสไปหาดีก็ไปสุกเห็นถือว่าเป็นหมอหมอ เอาพวกนี้เป็นหมอหมออันนั่งลงนั่งลำเป็นหมอหมอ อันไหนบ่ดีก็บอกเขาสั่นสิถามกันจำไว้สั่นละแค่นั้นละเป็นหมอหมอดูหมอกันแค่นั้นละ บ่มีหมอดูที่เดิมทุกมือหรอกมีมีขันหานี่ละมีขันหามีผ้านี่ละมีผ้าไหวมีน้ำอบน้ำหอมใส่ ย่ามพอได้สิลงกระทาแป้งทาน้ำหอมก็ว่ากันไปสืบไปก็มาเองมันเลยล่ะ มันก็ล่ำกับสั้นก็มาเองก็ล่ำกับเองเลยล่ะมันก็เฮ็ดได้อยู่เด้ล่ะ เขาอีหลีเด้ฟ้อนอีหลีล่ำอีหลี ว่าได้เฮ็ดได้
นอกจากเรื่องราวผีโด้งแล้วนะครับ อีกหนึ่งที่เป็นมนต์เสน่ห์เมื่อครั้งอดีตของบ้านคลองอารางครับ คือในเรื่องของ บ่อทองครับ ที่แห่งนี้เคยคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มาแสวงหาโชคครับ ไปฟังรายละเอียดกันครับ
ช่วงนั้นคนจะเข้ามาหลายพันหลายหลายพันคนนะครับหลายพันเกือบเป็นหมื่นก็มีครับทองจะเกิดจะเกิดอยู่มีทั้งหมดมีสี่บ่อ ที่นี่นะครับบ้านคลองอารางจะมีทองอยู่สี่บ่อบ่อลึกจนจนคนเอาไม่ไหวนะครับพอเอาเอาเอาทองขึ้นมานี้พรุ่งนี้ดินก็ถล่มลงอีก เราต้องมาช่วยกัน โกยดินออกแล้วก็เอาแร่ขึ้นมานะครับเอามาร่อนเอามาตำนะครับทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการทำทองนะครับมี ใช้หนี้ใช้สิน อยากได้อะไรก็ซื้อไปพักหนึ่งนะครับจนทองพอดีทองมันอยู่ลึก ลึกก็เอาไม่ได้ จะใช้ไมโครขุดก็ขุดไม่ได้ จะใช้ <laughs> คนลงไปเอาก็มันลึกเกินก็เลยหยุดทองนี่เกิดประมาณ ปีประมาณประมาณสองแปด สองแปดสองเก้าเนี่ยประมาณเกือบสามสิบปี นะครับทองบ่อนี้นะครับในบ่อบ้านคลองอาราง ไปอบรมที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเรื่องพูดถึงเรื่องทองเนี่ยเขาบอกตำบลบ้านแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เขตนี้ทองใต้ดินมากที่สุดมันเป็นภูเขาทองเลยนะครับไม่ใช่ว่าทองธรรมดาในในข้างล่างนี่เป็นภูเขาหินนะครับไอ้บ่อบ่อถัดไปจนได้เอา แข็งหรือไม่แข็งจนเอาไฟมาเผาเผาแล้วจนให้หินมันอ่อนแล้วก็มา สกัดมันถึงจะได้ออกมาเป็นแร่ทองครับเขาก็มานอนคืนนอนวันทำประมาณสองสามปีกว่าจะจนกว่าเอาไม่ได้จึงเลิกลาไปแต่ว่าลึกๆทองยิ่งลึกยิ่งเยอะ นะครับ ยิ่งลึกยิ่งเยอะแต่ทีนี้เอาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันลึก นะครับทำให้ ทุกคนก็ มามาเป็นตำนานที่ว่ามีบ่อทองแล้วมีมีทองจริงกับร่อนจริงทำจริงทำจริงมันจะมีทองเป็นเม็ด เม็ดก็มีเม็ดเท่าข้าวโพดใหญ่กว่าข้าวโพดนะครับ อ่าแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นทองเป็นอ่าเหมือนไข่ปลานะครับจะเยอะที่สุดนะครับติดหินติดอะไรเต็มไปหมดมองด้วยตาเปล่าก็เห็น นะครับเพราะฉะนั้น ทองบ่อทองคลองอารางเนี่ยก็ไม่อยากให้สาบสูญไปในตำนานก็เลยอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาสัมผัสได้มาดูได้มาวิธีการร่อนทองวิธีทำทองทำไงนะครับ ก็ก็ประมาณนี้ครับ
แล้วในอนาคตที่บ้านคลองอารางแห่งนี้ จะมีแนวทางในการพัฒนาชุมชนและก้าวเดินไปอย่างมั่นคงได้อย่างไร ไปฟังคำตอบกับผู้นำชุมชน บ้านคลองอาราง จังหวัดสระแก้วครับ แล้วทีนี้ครับในส่วนของคลองอารางเองในอนาคตเนี่ยเราตั้งใจ
อืม
ว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยจะสามารถเป็นต้นแบบ ให้กับที่อื่นได้อย่างไร หรือว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับที่อื่นได้อย่างไรบ้างครับ
คือความเป็นต้นแบบเนี่ยส่วน ในส่วนของ ของหมู่บ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พวกผู้นำทั้งหลายโดยเฉพาะตัวผมเองนี่ก็จะเป็นต้นแบบในอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าทำได้เช่นเราไม่เราไม่ดื่มสุราเราไม่สูบบุหรี่ นะครับเราเป็นคนชอบความมีประชาธิปไตยชอบ ความเป็นธรรมต่างๆเหล่านี้ก็พยายามทำให้ชาวบ้านเขาเห็นชาวบ้านก็ก็ เวลามาหาผู้ใหญ่บ้านมาหากรรมการหมู่บ้านเขาก็ได้รับความ ความเป็นธรรมได้รับความสะดวกรวดเร็วอะไรพวกนี้ นี่ก็คือความเป็นสิ่งที่มันทำทำให้เกิดการทำงานได้แล้วก็ ความตั้งใจในการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ย นะครับ คือคือมันคือมันปัญหามันเยอะที่ผมบอกเบื้องต้นเนี่ยปัญหาเรื่องของอบายมุขเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรพวกนี้มันเยอะ
ครับครับ
มันก็เลยใช้ใช้คำ ดำเนินการเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือเรื่องเดียวนี้มันสาสาสามารถที่จะครอบคลุม แก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้เรามีความยักความยั่งยืนได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ก็พยายามที่ ก็ปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่
ครับ
ในลักษณะ เกษตรผสมผสานบ้างอันนี้คือคือหมายถึงว่าเรื่องของอาหารการกินความมั่นคงทางอาหาร นะครับเรื่องของ การลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ เรื่องของการ ดูแลสุขภาพตนเองนะครับเรื่องของ เป็นหมู่บ้านอย่างการเรียนรู้คือการเรียนรู้ ก็สามารถให้เราให้เกิดความยั่งยืนได้
อืม
การถ่ายทอดสิ่งที่เรามี ให้กับลูกหลานเยาวชน นะครับเพราะว่าลูกหลานเยาวชนเขาก็จะเป็นคนที่จะมาขับเคลื่อนงานต่อจากเราอันนี้คือสิ่งที่เราพัฒนาแล้วก็จะพัฒนาต่อไป
อืม
ทำให้เกิดความยั่งยืนได้นะครับ
แสดงว่าแนวทางที่ที่ทางหมู่บ้านผมใช้คำว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่คนเดียวนะคือทั้งหมู่บ้านที่ใช้อยู่ก็คือ
ทั้งทั้งหมู่บ้านครับมันเป็นกฎกติกาของหมู่บ้านอยู่ด้วยครับ
ในเรื่องของความ พอเพียง
ครับ
นะครับเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักชัยในการก้าวเดิน
ครับ
เนาะในการก้าวเดินไปสู่เป้าหมายซึ่งในปัจจุบันนี้จริงๆเนี่ย ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าจริงของผู้ใหญ่เนี่ยมีคนมาดูงานเยอะ
ครับผมเยอะ
นะครับแต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ ยังยังยังเหนียมอยู่นะฮะแต่จริงๆคือเป็นเป็นพื้นที่ที่มีการมาดูงานค่อนข้างเยอะผมผมเลยลงมาในวันนี้นะฮะแล้วก็อยากจะมารู้ว่าหลักคิดแนวคิดเนี่ยของการทำงานของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นอย่างไรซึ่งคำตอบที่ได้แน่นอนคือหนึ่งชัดเจนคือธงความพอเพียง
<laughs> ครับ อืม ครับ
ซึ่ง
ครับ
เมื่อได้ธงนี้มามันก็จะคลุม
ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่าง
ครับ
ประเด็นสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงชุมชนอื่นๆครับในการอยู่ร่วมกันอย่างพอเพียงครับ
ครับก็อยากจะฝาก ทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนน้องๆนักศึกษานะครับที่ มี มีแนวคิดและแนวทางในการ ดำเนินชีวิตด้วยตนเองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเอง เราก็ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นะครับ สถานที่ศึกษาความรู้ส่วนหนึ่งก็คือที่บ้านของอารางนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เป็น หมู่บ้านที่ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองแล้วก็ ของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านแล้วก็ขับเคลื่อนด้วย พลัง เขาเรียกว่าพลังบวรพลังทุกฝ่ายนะครับที่เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกัน แล้วก็ทำให้เกิดความ ความยั่งยืนซึ่งเป้าหมายสำคัญของหมู่บ้านก็คือความสุขของทุกๆคนนะครับก็ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
ครับนี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆหมู่บ้านนะฮะของประเทศไทยอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งตัวอย่าง
ครับ
ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีบริบทที่มันแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าวิถีที่ใช้ผมว่าทุกคน อยากจะไป ถึงจุดหมายเดียวกันคือความสุข
ครับความสุขของทุกคนครับ
นะแน่นอน นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนให้ทัศนะมุมมองนะฮะ
ครับ
ในเรื่องของชุมชนแล้วก็ได้มาอวดของดีของที่นี่ด้วยนะฮะมีกิจกรรมเยอะเลยเหมือนกันนะครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่เป็นอย่างมากครับ
ครับผม <laughs> ยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
ครับและวันนี้ครับหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วครับผมกับท่านผู้ใหญ่ครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ